ของดิฉันหมดเลยค่ะหมดนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ค่ะอันนี้เป็นไหมอิตาลีค่ะใช่ค่ะเราจะได้หน้าเป็นสายฝอใครกลัวร้อยไหมต้องดูเลยคือชิลมากวันนี้พร้อมทำมากอยากทำมานานแล้วขอมานานแล้วอยากทำแต่ยังไม่ทำวันนี้ได้วันนี้ฟิลเลอร์อีก3จ้าอันนี้ค่ะไม่ได้แบ่งใครนะคะทำคนเดียวเดี๋ยวลองดูว่าทำอะไรบ้างจะต้องสวย วันนี้ก็จะมาเป็นคนไข้ของ DS Clinic บ้างนะคะวันนี้ไม่ได้เป็นคุณหมอแล้ววันนี้ให้คุณหมอสมพงษ์ปรับแต่งหน้าให้ค่ะบอกว่าทำให้ดาวสวยขึ้นโอเคไหมวันนี้เดี๋ยวทำอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ
วันนี้คนไข้เป็นคุณหมอดาวเองนะครับไม่ทราบว่าวันนี้คุณหมอดาวกังวลตรงไหนบ้างของใบหน้าครับ
ใต้ตายังเหลืออีกนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่ได้ฉีดมาปีนึงแล้วพอก้มมันจะเห็นค่ะพอมองตรงๆมันโอเคอยู่พอก้มแล้วรู้สึกว่ามุมนี้ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่จะมีรอยค้ำกับเส้นตรงนี้นิดนึง
ครับ ใต้ตาจะมีรอยคล้ำแล้วนะครับตอนนี้
นิดนึงค่ะแล้วก็ร่องแก้มมานิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะเหมือนตรงนี้มีแก้มตอบนิดหน่อย
ครับจริงๆช่วงนี้ก็
2จุด
ของคุณหมอดาวก็คือผอมลงนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันก็เลยจะมีกระคล้ายกระเปาะกับพุง่แก้มตรงนี้นะครับเป็นผิวที่มันหย่อนลงมาจากการที่น้ำหนักเราลดลงแล้วก็พอมีอายุเนี่ยตัวเอ็นที่ยกเนี่ยตรงนี้มันหย่อนคล้อยลง
อ๋อเหรอ ใช อันเนี้ยอื ม อืม อืม ค่ะ
เวลาถ่ายรูปด้านข้างเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นเส้นแบบคมๆอย่างที่เราต้องการ
อื ม
วันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดดึงผิวได้มาประมาณตรงนี้เนี่ยก็น่าจะสวยเราก็จะทำการดึงด้วยการเรื่องของการร้อยไหมอิตาลีนะครับแล้วก็ส่วนใต้ตาที่มันคล้ำลงเนี่ยปกติก็คือฟิลเลอร์เนี่ยตัวใต้ตาเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ1ปีเราก็จะเติมเต็มใต้ตาด้วยเรื่องของฟิลเลอร์ ครับแล้วก็เพื่อช่วงนี้นะครับก็มีกระแสว่าของดิวนะครับเติมปากอวบอิ่มรับทรัพย์เดี๋ยววันนี้เราก็จะเติมเรื่องของริมฝีปากให้หมอดาวด้วย
โอเคก็คือเติมปุ๊บก็คือของเงินจากสามีได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคโอเคทำ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
อันดับแรกเราจะมาการเปลี่ยนหน้าหมอดาวด้วยการเรื่องของการร้อยไหมนะครับนี่ก็จะเป็นตัวไหมดิฟินิสหรือว่าไหมอิตาลีนะครับก็จะช่วยยกกรอบหน้าให้คมขึ้นแล้วก็สวยแล้วก็ดูเด็กลงเดี๋ยวไปดูกันเลย การฉีดยาชาก่อนที่จะทำการร้อยไหมอิตาลีนะครับเวลาร้อยก็จะได้ไม่เจ็บเลย นี่คือหลังร้อยไหมอิตาลีข้างขวาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวมุมปากเนี่ยแล้วก็ตัวแก้มเนี่ยได้ทำการยกขึ้นนะครับคล้ายๆกับว่ามีการแขวนด้วยไหมเนี่ยมาตรงที่บริเวณหน้าใบหูนี่นะครับก็มีแรงยกขึ้นมากกว่าข้างขวาก็มีหน้าที่ยกมากกว่าข้างซ้ายนะครับตัวใต้ตาตัวร่องแก้มตัวร่องมุมปากดีขึ้นหมดเลยนะครับสังเกตดูด้านข้างนะครับจะสังเกตเห็นว่าแนวจอลายหรือแนวสันกรามเนี่ยก็จะมีแนวที่คมขึ้น มากกว่าด้านนี้นะครับ ที่มันจะมีแก้มโค้งๆจะเราทำการยกขึ้นนะครับ แล้วก็นี้จะสามารถสังเกตได้เลยนะครับ ว่าหลังทำเนี่ยก็คือไม่บวมไม่ช้ำแล้วก็ใช้ไหมเพียงแค่เส้นเดียวนะครับ ก็สามารถเห็นผลในการที่ยกใบหน้าได้ทันทีนะครับ ร้อยไหมอิตาลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าไม่บวมเลย แล้วก็ปลอดภัยสบายใจแล้วก็ไม่เจ็บนะครับ จะเห็นว่าใบหน้าของคุณหมอดาวมีการยกทั้งสองข้างนะครับ จากเดิมที่มีแก้มตรงนี้ครับ ได้รับการยกขึ้นเป็นแนวเวกเตอร์มาเป็นใบหูตามที่เราต้องการนะครับทำให้เกิดการดึงเรื่องของร่องแก้ม แล้วก็ร่องมุมปากขึ้น ตรงนี้ทำให้ดูเด็กลงแล้วก็ดูสดใสขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือทำการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ฟิลเลอร์ร่องแก้มแล้วก็เติมฟิลเลอร์ริมฝีปากให้อวบอิ่มรับทรัพย์กันนะครับ เดี๋ยวทำการเติมฟิลเลอร์ใต้ตานะครับ ตรงนั้นก็ต้องเอาอันนี้ใส่วาง ครับ เดี๋ยวลุยเพิ่มไปสลิง ทำการ makeover คุณหมอดาวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็ทำการฟิลเลอร์เติมเต็มบริเวณใต้ตา ขมับ คาง แล้วก็ร่องแก้มนะครับ รวมถึงร้อยไหมอิตาลีด้วยก็จะเห็นว่าโดยเฉพาะที่พิเศษก็คือเที่ยวนี้ก็คือมีริมฝีปากที่ดูอวบอิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดยังไงสามารถมาสังเกตได้ว่าดูสดใสขึ้นดูเด็กลง แล้วก็สามารถมาสังเกตได้โดยตรงเลยครับที่ DSclinic ทั้งสาขาสกลนครและก็อุดรธานีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังทำเป็น1วันครับ
สวยขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็เด็กลงค่ะ รอยต่างๆก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็กรอบหน้าชัดขึ้นมาก หน้าปรับเป็นตัว V shape เป็นหน้ารูปไข่ค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ปากก็อิ่ม โอเคเลยค่ะ ใต้ตาสดใสค่ะ ตาก็โตขึ้นค่ะ
ครับมีคนทักอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
พอเทียบกับรูป before ก็คือทักว่า โอ้โห เด็กลงมากเลยค่ะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากด้วยค่ะ ถ้ากังวลว่าหลังร้อยไหมหรือหลังฟิลเลอร์ไปจะทำงานไม่ได้บวมเจ็บอะไรเนี่ย ลืมไปเลยค่ะ วันนี้คือวันที่1หลังทำเมื่อคืนนี้เองก็คือมาทำงานได้ตามปกติเลยค่ะ สามารถแต่งหน้าได้ค่ะ